ไปขายอยู่แถวบ้านมัน บางคนก็ไปขับแท็กซี่แก๊ป
เก็บร้าน กลับบ้าน
ฝากไว้ในรถด้วยนะ
โอ้ นั่นเท่
ไหนหาง อุ้ย อันนั้นหัว
เนื้อไปย่าง
อุ้ย จระเข้ เนื้อไปไหน อ๋อ อันนี้ที่เขาเลี้ยงขายเนื้อเนาะ
ใช่ ก็เอาเนื้อไปขาย
ลองแล้ว รถออกไม่ได้ เดี๋ยวจะพาดูตลาด เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ เออ ตั้งแต่มันเด็กๆ อะ เออ นานมาก เสื้อนะคะ อันนี้เสื้อ อุ้ย อันนี้อะไรน่ารักมาก อุ้ย เฮ้ย แกะดู แกะดิ แกะดิ พูด
355892
กี่ใบ
สอง 200
หัวอยู่ไหนวะ โอเค เออ ตอนแรกว่าจะใส่มาวันนี้นะ ตอนแรกว่าจะใส่มาวันนี้นะ ลืม